รัฐบาลลุยปราบยางเถื่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรทำจริงเห็นผลแล้วยางพารา 60 บาทต่อกิโลกรัม สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับ ชาวสวนยางพาราทุกท่านค่ะ เนื่องจากรัฐบาลทำจริงนะคะ ซึ่งนโยบายปราบยางพาราเถื่อนเห็นผล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำให้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ล่าสุด ราคาทะลุ 60 บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ สูงสุดในรอบ 16 เดือนค่ะ ซึ่งในวันที่ 15 มกราคม 2567 นางสาวเกณิกา รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้เปิดเผยว่า จากข้อมูลของการยางแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 14 มกราคม ราคาน้ำยางสดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมแล้วค่ะ ซึ่งจากข้อมูลนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายน 66 จนถึงปัจจุบัน ราคาขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการประกาศสงคราม การลักลอบสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย โดยปราบปรามการลักลอบ การนำเข้ายางผิดกฎหมาย เพื่อลดการกระทบด้านยางพาราที่เกษตรกรได้รับ ส่งผลให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสูงที่สุดในรอบ 16 เดือน ซึ่งก็มุ่งเน้นที่จะสร้างเสถียรภาพกับยางพารา ด้วยการเพิ่มปริมาณการใช้ยางพาราภายในประเทศค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ยางของหน่วยงานภาครัฐจะต้องกำหนดเป็นนโยบายควบคุมไปกับการเร่งการปราบปรามการลักลอบนำยางนะคะเข้ายางผิดกฎหมายนั่นเอง โดยทีมปฏิบัติการพิเศษพญานคราชทำหน้าที่สอดส่องและก็เฝ้าระมัดระวังการลักลอบนำเข้ายางผิดกฎหมาย ซึ่งหากพบเบาะแส ผู้ที่กระทำความผิดนะคะ ก็มีสามารถที่จะ แจ้งหน่วยงานผู้ที่มีอำนาจดำเนินการจับกุมได้ทันที ทั้งนี้นะคะ พร้อมให้กยท.บูรณาการร่วมกันนะคะทำงานกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร ตั้งจุดตรวจสินค้าเกษตร ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในเส้นทางที่มีการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะตามแนวตะเข็บชายแดน ประเทศเมียนมาด้วยนะคะ ซึ่งสถานการณ์ยางพาราในขณะนี้ก็ดีขึ้นเนื่องจากปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศด้วย ส่งผลให้ผลผลิตทั่วโลกลดลงแล้วนะคะ นโยบายรัฐบาล หรือว่านโยบายด้านราคาของรัฐบาลที่ชัดเจนในการประกาศสงครามกับยางพาราเถื่อนนั่นเองค่ะ โดยสั่งปราบปรามอย่างจริงจังของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาปัญหาการลักลอบนำเข้ายางพาราตามชายแดน ส่งผลกระทบและก็สร้างความเสียหายให้กับชาวสวนยางพารา ซึ่งเป็นยางพาราในประเทศให้มีราคาที่ต่ำลงค่ะ เนื่องจากราคายางพาราในต่างประเทศถูกกว่าราคายางในประเทศไทยนะคะ ดังนั้นร้อยเอกธรรมนัสจึงเดินหน้าหาแนวทางแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกยางอย่างจริงจัง อันนี้ก็เป็นนางสาวเกณิกานะคะ ได้กล่าวไว้ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะสำหรับราคาของยางพาราในช่วงนี้ค่ะ